เอาไทยของนิกายอื่นเข้ามาเจือปนในพุทธศาสนาแล้วอย่างเงี้ย แทนที่จะทำให้พุทธศาสนาเจริญอย่างที่คุณว่าควรเรียนทุกๆศาสนา แต่ว่าอย่างนั้นมันจะทำให้ศาสนาเจริญได้อย่างไรในเมื่อเราพยายามเอาไอ้ธรรมะนอกศาสนานี้เข้ามาใช้
ไม่ใช่นอกศาสนาครับไม่ใช่ฮะเป็นศาสนาพุทธนี่แหละ
นอกลัทธินอกลัทธิ
ฮะฮะ เพราะฉะนั้นในประเด็นปัญหาข้อนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวผู้เผยแผ่เองว่าจะกำหนดว่าเรานี่นะจะประกาศพุทธศาสนานิกายไหน ต้องอย่างนี้ต้องถามตัวเราเราจะประกาศตามคติเถรวาทหรือจะประกาศตามคติฝ่ายมหายาน ต้องถามนี่ต้องต้องต้องถามอย่างนี้ นะฮะแต่ถ้าจะว่าไปแล้วเราก็ไม่จะพูดเข้าข้างนะครับพูดไปแล้วเราก็ผมเห็นว่าธรรมะในนิกายเถรวาทเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งกว่านิกายอื่น ตามเท่าที่ผมศึกษามา ทางเถรวาททางมหายานทุกนิกายผมเรียนรู้มาหมดแล้ว เมื่อสรุปผลแล้วรู้สึกว่าธรรมะในนิกายเถรวาทของเราเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งกว่าคนอื่นเขานิกายอื่นเขาน่ะมีอะไรที่ดัดแปลงไปตามเกจิอาจริยวาทะมาก เนี่ยมาก เนี่ย เป็นอย่างนี้ครับรู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเผยแผ่คติเถรวาทเนี่ยถูกแล้วแล้วที่เราเรียนอภิธรรมเนี่ยก็ถูกแล้วอภิธรรมเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องต่อต้านเรื่อง เกิดนานาวาทะขึ้นมาอย่างพระโมคคัลลีบุตรติสเถระเจ้าแต่งคาถาวัตถุคัมภีร์คาถาวัตถุเนี่ยในคัมภีร์คาถาวัตถุน่ะมีข้อแก้ ล้างหักล้างวาทะนิกายอื่นตั้งสองร้อยกว่าวาทะ คาถาวัตถุนี่แหละ อภิธรรมเนี่ยที่เราเรียนเรียนกันเนี่ยเรียนเฉพาะหกคัมภีร์ ทิ้งคาถาวัตถุแต่หารู้ไหมว่าคาถาวัตถุเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะอินเดียในครั้งนั้นผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเถรวาทเองน่ะแตกเป็นสิบแปดพวกสิบแปดนิกาย ต่างนิกายต่างมีอภิธรรมมีไตรปิฎกของตัวเองมีข้อปัญหาทางทัศนะทางธรรมทางวินัยแตกต่างกันไป แล้วพระโมคคัลลีบุตรติสสะซึ่งเป็นพระเถระฝ่ายเถรวาทบริสุทธิ์ท่านก็ร้อนใจเห็นว่ากลัวพระเถรวาทนี่จะเขวไปฟังมติของอาจารย์นิกายอื่นแล้วจะเขวจึงได้แต่งคาถาวัตถุขึ้นมาเพื่อที่จะชุมนุมคำถามคำตอบว่านิกายอื่นเขาว่างี้เถรวาทเราจะต้องตอบเขาอย่างนี้แก้อย่างนี้ ตั้งสองร้อยกว่าวาทะคาถาวัตถุเนี่ย เออคัมภีร์เล่มนี้คัมภีร์เล่มนี้หากว่ามีโอกาสนะผมก็อยากจะนำมาสอนเหมือนกันมันมานำมาบรรยายให้พระคุณเจ้ารู้เหมือนกันคัมภีร์เล่มนี้แต่ว่าละเอียดมากพิสดารเหลือเกินไปปาฐกถาที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยให้ชื่อว่าวิจัยคัมภีร์คาถาวัตถุ นึกว่าถ้าวันเสาร์ที่ไม่ตรงกับวันอุโบสถไปปาฐกถาถึงบัดนี้เพิ่งไปได้เพียงสองครั้งสามครั้งนั่นเองยังยังจบเพียงปัญหาหนึ่งข้อหนึ่ง มีตั้งสองร้อยกว่าปัญหาเพิ่งปาฐกถาไปจบไปข้อหนึ่งถ้าจบทั้งคัมภีร์เห็นจะชีวิตจะสั้นเกินไปมั้ง ปาฐกถามาสองปีเพิ่งจบไปหนึ่งปัญหา หนึ่งปัญหาเขามีคาถาวัตถุเนี่ยสำคัญสำคัญอย่างยิ่งเลยปัญหาเรื่องจิตว่างไม่ว่างมีอยู่ในนั้นเสร็จหมดเลย มีในนั้นแหละเป็นปัญหาของนิกายมหาสังฆิกะเขาถือบอกจิตเดิมแท้บริสุทธิ์จิตว่างจากกิเลส เนี่ยมหาสังฆิกะนิกายนี้ชื่อนิกายมหาสังฆิกะ เถรวาทและคัดค้าน นี่ เพราะนั้นการศึกษาเนี่ยถ้าเรารู้หลายๆนิกายเขาเราก็รู้สิว่าอ๋อมติของอาจารย์นี่เอามาจากนิกายนั้นมาพูดนิกายนั้นแล้วนี่เข้าเข้านิกายนั้นอ๋ออธิบายอย่างนี้มาเข้าเข้านิกายนี้เรารู้ หนังสือธรรมะในเมืองไทยที่มีชื่อเสียงเล่มหนึ่งนะฮะเรื่องเพชรในหินท่านอ่านเคยอ่านบ้างไหมฮะ กรมหมื่นวิวิธวรรณปรีชาเขียนเพชรในหิน ผมอ่านเพชรในหินปั๊บผมรู้แล้วเอามาจากไหนไม่ใช่เถรวาทธรรมะเอากับธรรมะเถรวาทมาอธิบายแต่รู้ มาจากนิกายมหายานนิกายหนึ่ง คือว่านิกายภูตตถตาวาทิน ถือว่าจิตอมตะ จิตเป็นผู้รู้ขันธ์ผู้ปล่อยขันธ์ผู้วางขันธ์จิตไม่ใช่ขันธ์จิตไม่ใช่วิญญาณ นี่นี่ก็ขันละกับอภิธรรมสิอภิธรรมบอกจิตคือวิญญาณขันธ์อันเดียวกันแต่มติในหนังสือเพชรในหินของกรมหมื่นวิวิธวรรณปรีชาน่ะท่านแสดงว่าจิตเนี่ยบอกจิตเที่ยงเป็นจิตอมตะ จิตเป็นแก่นไตรภพนิพพานคือจิตจิตคือนิพพานจิตไม่ตายที่ตายไม่ใช่จิตเป็นอาการของจิตคือวิญญาณวิญญาณน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจิตเป็นอาการของจิต เนี่ย เนี่ยถ้าหากว่าเรามาอ่านเอาอย่างพวกศึกษานิกายเพียงนิกายเดียวคือเถรวาทมาอ่านก็โวยวายโอ้นี่มิจฉาทิฏฐิไม่ได้แล้วโอ้นี่ต่างๆโวยวายใหญ่แต่ผมไม่โวยวายเพราะอ่านรู้แล้วอ๋อท่านผู้นี้คงจะอ่านจากตำราฝรั่งเอานิกายของมหายานนิกายหนึ่งภูตะตถตาวาทเอามาเขียนรู้แล้ว นี่ นี่เพราะเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้พหุสูตรศึกษาหลายๆนิกายเนี่ยได้เปรียบกว่าเขา ได้เปรียบกว่าเขามากครับ วันนี้จะพอสมควรในเวลานะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อ๋อถามว่าพระอรหันต์หรือเปล่าไม่ไม่พบที่มาที่ไปเหมือนกันว่าท่านมุนีจะเป็นอรหันต์หรือเปล่า แล้วก็สงสัยชื่อนี้ก็ไม่เคยพบที่ไหนเลยนอกจากที่แห่งนี้แห่งเดียวว่าปุราณะในจุลวรรควินัยปิฎกในจุลวรรคว่าถึงพระปุราณะ จะเป็นองค์เดียวกับท่านปุณณะหรือไม่ ถ้าเป็นองค์เดียวกับท่านปุณณะก็ต้องเป็นอรหันต์ปุณณะมันตานีบุตรอะ ซึ่งเป็นเป็นเอตทัคคะในทางธรรมกถึกเหมือนกันท่านปุณณะมันตานีบุตร คงไม่ใช่สิครับ ไม่ใช่ผมตามความเข้าใจของผมนะฮะไม่ใช่องค์เดียวกันนะฮะ ไม่ตามความเข้าใจของผมจะถูกผิดไม่ทราบนะครับไม่ใช่องค์เดียวกันหลักฐานประวัติท่านปุราณะไม่มีเลย ไม่มีเลยอรรถกถาก็ไม่แก้ไว้เลยว่าเป็นใครมาแต่ไหน แต่ก็สังเกตดูเป็นผู้มีอิทธิพลมากอยู่มีอิทธิพลขนาดพระมหากัสสปเกรงใจขนาดพระพระมหากัสสปต้องต้องมาบอกแจ้งให้ทราบว่าพวกท่านน่ะทำสังคายนาเสร็จแล้วให้ท่านปุราณะรับรู้อนุโมทนาด้วยถ้าเป็นพระชั้นผู้น้อยพระมหากัสสปทำไมจะต้องมาบอกกันเล่า นี่อันนี้สำคัญมาก ท่านประมุตโตภิกขุถามมาว่า อาตมาขอเรียนถามเพราะมีความข้องใจทำไมพระมหายานหรือนิกายมหายานต้องสร้างโบสถ์หันหน้าพระพุทธรูป ลงไปทางทิศที่มีแม่น้ำเป็นเหตุเนื่องมาจากเหตุไรถึงเป็นเช่นนั้นไม่จริงแหละครับไม่จริงเลยที่ว่าต้องสร้างโบสถ์พระพุทธรูปหันไปในแม่น้ำเรื่องสร้างโบสถ์หันพระหน้าพระไปลงแม่น้ำอาจจะเป็นความนิยมของผู้สร้าง ไม่มีกฎบัญญัติในนิกายมหายานว่าจะต้องสร้างโบสถ์แล้วหันหน้าพระลงแม่น้ำไม่มีครับ เป็นความนิยมส่วนบุคคลไปของผู้สร้างนะฮะ ท่านสุเมโธภิกขุถามมาว่าพระที่เข้าประชุมในวันมาฆบูชา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระจำนวนไหนบ้างที่เข้ามาประชุมกันช่วยนับให้ครบด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ในการแสดงวันมาฆบูชา พวกลูกศิษย์อุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะแล้วนะครับ เนี่ยเข้าไปก็ตั้งพันกว่าแล้ว พันกว่ารูปแล้วพันกว่าของอุรุเวลากัสสปะตั้งห้าร้อยปาเข้าไปห้าร้อยแล้ว นี่ นี่แล้วก็ลูกน้องท่านอีกสองคนอีกห้าร้อยเบ็ดเสร็จเป็นพันหนึ่งรวมทั้งท่านทั้งสามซึ่งเป็นหัวหน้าคณะสามคนพี่น้องเป็นพันสามหนึ่งพันกับสามคน แล้วก็ พวกพยศเอกเพื่อนฝูงพยศอีกหกสิบลูกแล้วก็พวกกุมารพวกกุมารที่ติดตามหาผู้หญิงโสเภณีไม่พบแล้วพระพุทธเจ้าเอาบวชเสีย ที่เมื่อที่พรรษาแรกนั่นนะอีกพวกหนึ่งรวมหมดเบ็ดเสร็จ เป็นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ <laughs> นะนะฮะ เอาไปเมืองราชพวกคือว่านอกจากสามพวกนี้แล้ว เก็บตกพวกที่บวชบนราชคฤห์อีกทั้งหมดสิครับ ในพรรษาแรกอะ ถึงนับไม่ถึงก็จริงนะครับแต่ว่าเก็บตกที่บวชที่เมืองราชคฤห์อื่นๆอีกคือเราจะไปแกะเราจะไปเจรนายบอกว่าทุกๆองค์นี่ต้องมีครบตามจำนวนมีประวัติมาอย่างไรไม่ได้แหละครับมันเป็นอเนกสังขยาอันนี้ว่าส่วนใหญ่นะมาจากนี้มาจากท่านเหล่านี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะส่วนใหญ่มาจากพวกพยศส่วนใหญ่มาจากพวกกุมารสามสิบคนที่ตามหาอ่าผู้หญิงแล้วก็ส่วนใหญ่มาจากบริวารท่านอุรุเวลากัสสปะพวกหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาจาก พวกที่แขวงราชคฤห์พวกสารีบุตรพวกโมคคัลลานะอีกพวกหนึ่ง รวมกัน รวมกันครับ พวกราชคฤห์บริวารท่านโกริตะกับอุปติสสะไงฮะ มารวมด้วยสิครับบริวารโกริตะกับอุปติสสะเนี่ยที่เมืองราชคฤห์ อาสมัย